ก็สวัสดีนะครับ มาตอนที่สองนะครับ ตอนที่หนึ่งก็เราได้ทำการบุผนังนะครับ ไปได้แล้วสองด้านนะครับ ตามที่เกริ่นไว้นะครับ ตอนท้ายวิดีโอตอนที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้มาเป็นตอนที่สองเราจะบุอีกด้านหนึ่งนะครับ คือด้านนี้นะครับ แล้วก็เพดานนะครับ ก็ก่อนก่อนอื่นนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ผมว่าไม่เป็นประโยชน์มากก็ประโยชน์เป็นประโยชน์น้อยนะครับสำหรับท่านที่สนใจที่จะทำห้องซ้อมดนตรีตัวเองหรือว่าห้องซับเสียงห้องเก็บเสียงเองเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางให้กับทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามาดูนะครับ ที่สนใจนะครับ ส่วนห้องขนาดห้องของเราที่เราทำนะครับ ด้านกว้างจะสามเมตรสามเมตรนะครับ ด้านยาวสามเมตรเอ่อสามเมตรหกสิบนะครับสามเมตรสี่สิบหกสิบนี่แหละครับถ้าจำไม่ผิดสามเมตรหกสิบครับ แล้วก็ความสูงสองเมตรสี่สิบนะครับ ก็เป็นห้องที่ไม่ใหญ่มากนะครับ ห้องที่เล็กกระทัดรัดนะครับ ก็ตามงบนะครับ ถ้าท่านใดมีงบที่เยอะก็สามารถทำห้องใหญ่ๆได้นะครับ อย่างเช่นฉนวนที่ผมเอามาด้านหลังนี้นะครับ ความหนาแน่นที่ สี่สิบ กิโลนะครับ เนื่องจากห้องของเรานะครับ เป็นห้องที่ไม่ได้ติดกับบ้านข้างๆนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีบ้านใครด้านหน้าไม่มีบ้านใครนะครับ ด้านข้างไม่มีบ้านใครไม่มีห้องนอนนะครับ พื้นส่วนพื้นนี่ พื้นเราไปทำเป็นพื้นสองชั้นมีมียางรองนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นพื้นที่พื้นแบบพื้นยกขึ้นมานะครับ แล้วก็มีแผ่นยางรองนะครับ ส่วนผนังก็จะทำก้อนยางยึดไม่ให้มันโคลงเคลงนะครับ ก็ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาติดตั้งแผ่นด้านนี้นะครับ ที่เหลือนะครับ ก่อนอื่นต้องใส่ถุงมือนะครับใส่ใส่แมสเช่นเคยครับแล้วก็ถุงมือนะครับ ถุงมือ โอเค เรามาติดตั้งกันเลยครับ โอเคเราใส่ แต่ละด้านนี้นะครับแผ่นหนึ่งนะ นะครับเราก็จะใส่ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จน เต็มผนังนะครับ ใส่กันเลยครับ โอเคครับก็เรียบร้อยไปอีก ด้านที่สามนะครับ เรียบร้อยไปแล้วครับด้านหนึ่งนะครับ ต่อไปแล้วก็จะขึ้น เพดานนะครับหรือว่าฝ้านะครับ เราจะใส่แผ่นเต็มก่อนนะครับ มันจะมีแผ่นซอยนะครับ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เราอย่าเพิ่งตัดนะครับ เราจะใส่แผ่นเต็มก่อน ใส่แผ่นเต็มให้ครบแล้วเราค่อยมาตัดใส่นะครับ มาเรามาใส่แผ่นข้างบนกันเลยครับ เรามาใส่ด้านบนกันเลยนะครับ วิธีใส่นะครับ วิธีตัดนะครับอย่า อย่าตัดหลวมจนเกินไปนะมันจะหลุดลงมานะครับ อย่าอย่าอย่าให้ให้มันแน่นเกินไปนะครับ ใส่ก็ใส่เข้าไปเลย ใส่แผ่นข้างบนก็ใส่แว่นตาด้วยนะครับ ไม่งั้นละอองมันจะ หล่นลงมานะครับ เนี่ย ใส่ข้างบนมันจะใส่ยากกว่าข้างล่าง ว่าละอองมันจะหล่นลงมามันจะขั้นนะครับ นี่พอดี มันก็ไม่หล่นลงมาแล้วนะครับ ถ้ามันแน่นพอดีนะครับ แต่อย่าให้มันแน่นเกินไป เราก็จะใส่ไล่ไปเลยนะครับจน จนเต็มนะครับ โอเคครับเรามาใส่แผ่นต่อไปกันเลยครับ ครับมาถึงจุดที่เราต้องบากแผ่นใส่นะครับ จากจุดนี้เป็นเป็นท่อระบายอากาศนะครับ เราจะต้อง ทำการ วัดระยะแล้วก็เจาะรูนะครับเพื่อให้ ใส่แผ่นนี้ได้พอดีนะครับ ก็ไม่ยากครับใช้ตลับเมตรนะครับ เช็คดูเลยนะครับ จากด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับจาก center ตรงกลางนะครับ วัดให้ถึง center นะครับ สามสิบสองนิ้วนะครับ จากริมนี้มาถึง center กลางข้อกลมนี้สามสิบสองนิ้วนะครับ แล้วก็วัดอีกด้านหนึ่ง สิบนิ้วครึ่งนะครับ ด้านนี้ ยี่สิบสามนิ้วนะครับ ด้านนี้ยี่สิบสามนิ้ว ด้านนี้ก็ สิบนิ้วครึ่งนะครับ ยี่สิบสามนิ้วกับสิบนิ้วครึ่ง จากนั้นเราก็ไป วัดแผ่นนะครับเพื่อจะเจาะรูนะครับ ไปวัดกันเลยครับ ครับเราก็มา วัดแผ่นนะครับ ตามที่เราเช็คไว้จากข้างบนนะครับ วัดมาจากด้านนี้เอาด้านนี้ ใส่ข้างบนก็ได้ครับด้านนี้ด้านข้างล่างของล่างก็ได้นะครับ เราวัดมาจากนี้ สามสิบสองนิ้วนะครับ สามสิบสองนิ้วอยู่ตรงไหนก็ mark ไว้นะครับ ทำการ mark ไว้ ยี่สิบสามนิ้ว จากตรงนี้นะครับ หาอะไรวางไว้ก็ได้ครับ จาก center กลางนะ center กลางนะครับ ยี่สิบสามนิ้ว กึ่งกลางพอดีนะครับ จะได้ตรงกลางแผ่นพอดี ยี่สิบสามนิ้ว จากนั้นก็วัดจาก ริมด้านนี้นะครับเข้าไป สิบนิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้คือกึ่งกลางนะครับ โอเค ตัวนี้คือกึ่งกลาง เอ่อท่อนั้นสี่นิ้วนะ สี่นิ้ว ก็หาอะไรก็ได้ครับ ที่วัดได้ประมาณสักสี่นิ้วนะครับ อันนี้นะครับได้อยู่ สี่นิ้วนะครับผม เอาเลย สี่นิ้ว เจาะให้พอดีนะครับ จะได้ใส่ได้ไม่ต้อง เอ่อไม่ต้อง ตัดเพิ่มนะครับ ตัดให้พอดีไปเลย สี่นิ้ว เช็คดูอีกทีนะครับ ทำความถูกต้อง สี่นิ้ว ก็จะ แน่นๆหน่อย โอเค ก็ลองเอาไปใส่ติดตั้งกันเลยครับ เศษที่ตัดออกอย่าทิ้งนะครับ ยัดเข้าไปเลยนะครับ ให้เต็มแล้ว มานี่ก่อนก็ได้ เดี๋ยวให้อุดอีกอันหนึ่ง ใส่เข้าไปเลย ใส่ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันอยู่ข้างบนนะครับมันก็เลยใส่ยาก ใส่ยากนิดนึง โอ้ปวดแขน โอเคก็ประมาณนี้ครับ นี่แหละครับ ก็จะเหลือช่องพอดี ส่วนที่เศษเมื่อกี้ก็เอาไป เอาไปยัดตรงจุดอื่นก็ได้ เมื่อกี้มันเต็มนะ จะประมาณนี้ครับ ก็ใส่แผ่นต่อไปเลยครับ เพื่อเป็นการเสียเวลา ครับตอนนี้เราก็ ใส่แผ่นเต็มบน เพดานฝ้าหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นแผ่นซอยนะครับแผ่นตัดนะครับ เช่นเคยครับเราก็ใช้ตลับเมตรนะครับ เช็คเช็คระยะนะครับแล้วก็ตัดตาม ระยะนะครับ ดูความกว้างก่อน อันนี้กว้างไม่ถึงหกสิบนะ ด้านนี้ก็ไม่ถึงหกสิบ เราต้องซอยเป็นแผ่นเล็กๆนะครับ ตัดทางยาวก่อน ด้านนี้ ยี่สิบสองอ่ะ เดี๋ยวนะ ด้านนี้ยี่สิบสองนิ้วนะครับ ยี่สิบสองนิ้วด้านนี้ ส่วนด้านนี้หกสิบ หกสิบเซน ด้านนี้ยี่สิบสองนิ้วด้านนี้หกสิบ แล้วก็เช็ค เช็คระยะนี่ครับ ระยะท่อนะครับ ว่าจะหกสิบ นี่ก็อยู่กึ่งกลางสามสิบเซนนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกัน นะครับอยู่กึ่งกลางนะ กึ่งกลางเหมือนกันนะครับ โอเคเรามาตัดแผ่นแล้วก็เอามาใส่กันนะครับ ครับเรา เรามาตัดด้านยาวก่อนนะครับ ด้านนี้นะ ยี่สิบสองนิ้ว ตัดด้านยาวอย่างนี้นะครับยี่สิบสองนิ้วนะครับ ตัดเลย ด้านนี้เราก็ตัด หกสิบเซนเนาะ กึ่งกลางพอดีนะครับ กึ่งกลาง จากนั้นเราก็แบ่งกึ่งกลางอีกทีครับ ด้านละสามสิบเซน เพื่อจะใส่ท่อนะครับ หลบท่อ จากนั้นเราก็หาอะไรกลมๆนะครับ วางทาบเลย ก็จะได้ แบบนี้นะ จากนั้นเช็คดู ด้านนี้ยี่สิบสองนิ้ว ด้านนี้หกสิบเอา ไหนถูกด้านอันนั้นก็ตอนนี้เราก็เอาไปติดตั้งได้เลยครับ ด้านนี้ หกสิบ ใส่ให้ถูกด้านนะครับ ครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เราจะใส่ยาไปให้จบนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับ เพดานนะครับ ใส่ไป ครบหมดทุกแผ่นนะครับ เพดานนะครับ ใส่หมดครบทุกครบเอ่อ ครบทุกแผ่นแล้วนะครับ พูดติดติดขัดขัด <laughs> ฮ่าอยากเหนื่อยนะครับ หายใจลำบากเพราะว่าต้องใส่แมส ต่อไปเราก็จะใส่ด้านนี้นะครับ เป็นด้าน สุดท้าย ใส่เสร็จแล้วก็จะมาใส่ประตูนะ นะครับ ด้านนี้ต้องบากแผ่นนะครับ โอเคครับเรามาใส่กันเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ครับหลังจากที่เราวัดขนาดตัดอันนี้แล้วให้ใส่ ให้ถูกต้องเราก็ใส่เข้าไปเลยครับ ครับก็เรียบร้อยแล้วก็ใส่ ให้เต็มนะครับใส่กันเลยครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับด้านนี้เสร็จไปนะครับ ติดตามตอนที่สามนะครับจะเป็นการใส่ประตูนะครับ ติดตามตอนที่สามนะครับเจอกันตอนที่สามนะครับ